ตอนนั้นหนูเห็นนะเขาจะขึ้นรูปภาพที่มันเป็นสีอะรูปหัวใจอะใช้เอ่อคลิปอะไรสักอย่างแล้วก็มาตัดต่อใส่
เหมือนหุ่นยนต์ใช่ไหมที่มีรูปหัวใจ
ใช่
ดอกไม้กลีบนี้นะคะ เจอสีอะไรบ้าง สีที่อยู่บนโต๊ะแล้วก็ผสมให้ใกล้เคียงของจริงให้ได้มากที่สุด
ถ้าเป็นอันนี้มันสีขาวแบบนี้ได้เลยเนี่ย ติดเลย
แต่ถ้าเราให้เสือให้กวางไปแยกเป็นกลุ่มกันเองเขาจะแยกไม่ได้ แต่มนุษย์ของเรามีสมองที่สามารถแยกแยะสี แยกแยะรูปทรงอ่านี่นะครับ จะมีสีรูปทรงรูปร่างที่หน้าตาไม่เหมือนกัน แยกด้วยอะไรแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะแต่ต้องบอกว่าทำไมมัน
อันนี้ดูคล้ายๆกันนะลายกระดอง
จริงๆแล้วคอมพิวเตอร์ก็สามารถจัดกลุ่มได้ครับ ซึ่งการจัดกลุ่มเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่เรียกว่า Machine Learning
หมายถึงแบ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกันคะลูก
อันนี้ขน
อ๋อมีขนอะกลุ่ม
เวลาเราจัดกลุ่มเสร็จ มันก็เหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างของมันครับเด็กๆ